นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตานะครับเพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตแม้ว่าขณะนี้จะยังไม่ชัดนะครับว่าผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นในช่วงที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และในพื้นที่จังหวัดสงขลาจะมีมากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่มีการเปิดเผยเบื้องต้นนะครับก็พุ่งไปถึงหลักร้อยคนครับแต่วันนี้เราก็ยังเห็นรถฉุกเฉินยังคงนำร่างของผู้เสียชีวิตในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ส่งที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ยังเป็นจุดที่รับลงทะเบียนสำหรับญาติที่มาติดต่อเพื่อดูศพหรือว่าดูร่างของผู้เสียชีวิตว่าจะเป็นญาติของตัวเองหรือไม่นะครับ หากมีข้อมูลที่เชื่อมโยงกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีการสอบสวนเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตเพราะว่าจะเกี่ยวข้องและมีผลต่อการจ่ายเงินเยียวยาด้วยนะครับและหากพบว่าเป็นญาติกันจริงนะครับก็จะมีการตรวจเทียบ ดี เอ็น เอ ด้วยเช่นเดียวกันก่อนจะส่งคืนร่างให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังพบว่าเช้าวันนี้มีตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็นหกตู้นะครับถูกส่งมาติดตั้งที่ลานหน้าแผนกนิติเวชเช่นกันพร้อมกางเต็นท์ขนาดใหญ่ที่จะใช้สำหรับเป็นจุดทำงานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นและสามารถเก็บภาพได้ในช่วงเวลานี้ครับ วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จุดนี้ครับติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดการร่างผู้เสียชีวิตด้วยโดยย้ำว่าเร่งระดมเจ้าหน้าที่นิติเวชทั้งสังกัดกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลตำรวจและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และกรมการแพทย์ทหารเพื่อดูแลชันสูตรทางนิติเวชอย่างรวดเร็วตามกฎหมายเพื่อเร่งคืนร่างให้กับญาติไปประกอบพิธีอย่างรวดเร็วที่สุดครับ
ถามว่าผมผมรู้สึกเครียดทุกที่ที่เห็นพี่น้องประชาชนต้อง ต้องลำบากต้องทุกข์ยาก เพราะเหตุภัยธรรมชาติต้องต้องออกจากบ้านมาเนี่ย ผมก็ทุกข์ไม่น้อยกว่ากว่าท่านอย่างแน่นอนแล้วก็ ต้องเร่งหา หาวิธีช่วยเหลือให้มากที่สุดแล้วก็คืนความสะดวกสบายให้กับเขาให้มากที่สุดซึ่งเราก็กำลังทำทีละขั้นตอน นะครับ อาทิตย์หน้าเงินเยียวยาจะต้องถึงมือเขา นะครับอาทิตย์หน้า เอ่อเงินค่า ช่วย ผู้เสียชีวิต นะ รายละสองล้านบาทก็ต้องถึงมือครอบครัว
นายกรัฐมนตรียังพูดถึงกรณีการจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตครับเบื้องต้นรัฐบาลจัดสรรงบประมาณเยียวยาค่าทำศพผู้ประสบอุทกภัยรายละสองล้านบาทและให้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยอำนวยความสะดวกให้กับญาติด้านการออกเอกสารใบมรณบัตร การเก็บร่างผู้เสียชีวิตตามพื้นที่ประสบภัยยังเป็นปัญหาสำหรับอาสาสมัครกู้ภัยบางกลุ่มในพื้นที่นะครับที่เข้ามาช่วยเหลือเพราะแม้จะเห็นร่างผู้เสียชีวิตแต่ไม่สามารถเก็บได้เพราะว่าไม่ทราบขั้นตอน รองประธานมูลนิธิเพชรเกษมให้สัมภาษณ์ว่าเท่าที่ลงพื้นที่ส่วนใหญ่จะพบร่างผู้เสียชีวิตในพื้นที่เขตแปดเป็นจุดที่เข้าถึงยากเช่นเมื่อวานนี้นะครับก็เข้าไปเก็บพบเอ่อขออภัยครับเข้าไปพบหนึ่งร่างที่ชาวบ้านนำมาวางไว้ริมถนนแต่ไม่สามารถเก็บขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าต้องรอแนวทางที่ชัดเจนเกี่ยวกับขั้นตอนการจัดเก็บตามกฎหมายครับ
คือเราเราขับเรือคือเข้าไปแจกของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็บังเอิญก็ไปเจอเนี่ยเป็นเคสดำที่ที่ที่มามาลอยแล้วก็คือน้ำแห้งลงก็มีศพเขามาเรียงวางไว้แต่เราก็ไม่ได้ยุ่งเรา <chuckles> เรา หน้าที่เราก็แจกของไปก่อนแจกอาหารเอ่อไปก่อนเพราะเรื่องศพเราก็ยังไม่ยังไม่ได้คุยกับทางผู้ใหญ่ว่าจะว่าว่ายังไงจะเอายังไงเดี๋ยวเราเอาศพขึ้นเรือหรือหรืออะไรเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหรือไม่เดี๋ยวเราก็เรากลัวอยู่เรายังไม่รู้ว่าว่ายังไงครับ
รถยนต์ที่จอดเสียกีดขวางถนนนะครับก็ยังถือว่าเป็นอุปสรรคสำหรับการเข้าไปเก็บร่างผู้เสียชีวิตด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าร่างบางส่วนยังติดอยู่ในบ้านครับไม่สามารถนำออกมาได้เนื่องจากเส้นทางที่จะเข้าไปยังจุดเกิดเหตุยังไม่สะดวกครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้คือบรรยากาศภายในศูนย์พักพิงภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับจุดนี้เป็นจุดลงทะเบียนยังเห็นว่าในเวลานี้นะครับยังคงมีประชาชนทยอยมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเทียบกับช่วงสามวันที่ผ่านมาก็จะพบว่าประชาชนที่มาลงลงทะเบียนในวันนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับอีกส่วนนะครับอีกภาพหนึ่งก็จะเห็นว่าบรรยากาศภายในโรงยิมซึ่งเป็นโรงนอนครับจุดนี้เป็นจุดที่จัดให้สำหรับประชาชนที่นำสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับก็จะมีการพักอยู่บริเวณนี้ พร้อมๆกันครับจะเห็นว่าวันนี้นะครับก็ยังคงมีประชาชนเข้ามาอยู่ที่โรงนอนในโรงยิมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยครับ บรรยากาศที่บริเวณศูนย์พักพิงในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าเทียบกับสามวันที่ผ่านมานะครับวันนี้บรรยากาศลดลงนะครับเนื่องจากว่าทางศูนย์พักพิงเองก็มีการจัดหารถสำหรับประชาชนที่ต้องการจะเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนานะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในภูมิลำเนาห่างไกลจากพื้นที่อำเภอหาดใหญ่หรืออยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับก็มีการจัดหารถส่งผู้ประสบภัยกลับบ้านให้ถึงที่ครับ